งาทีเตและกาเลปะเทสังอิทิโยปุริโส แปลว่าท่านผู้ควังแปลว่าญาตินางทั้งยิ่งใจ นั่งเป็นเครื่องที่สำรับดับทุกโศกประโลมโลกบำเรอสุข เจียนดาบถูกคุณนาย ผมไหนนั่งนั่งกล่าวพอดบทนี้ใหญ่ ยกนี้ใหญ่มาบ้านนา เลกเล่าเคห้าคนจน นี่ตาเป็ดยาบ้านตันมาตายชีวาไว้ดับดิน และบอกว่าศีลกุศล ส่วนใหญ่ยวงภรรยามาถูกตนนั้นเนตพ้นไม่สบาย อยู่ไล่ปี โรคมะเร็งหัวใจในไก่ทานที่ความดันเบาหวาน เจรทานไม่สุขี มีลูกใจซ่อนใจนำใจดีคนหัวปีลูกใจ ใหญ่จะรา ส่วนคนน้องลูกสาวความสั่งสอนจะไม่พรงามเล เสน่หา และพี่ต้องจากงามงอนบอนกันดา พี่ต้องจากขามา และว่างไปหางานทำ เตรียมตัวเถิดเยี่ยมนาย และคุณฟังภายกายในวันนี้ เตรียมตัวเธอเตรียมในต้องบายไกลในวันนี้จะลานองพรเทวี จากเตทีอาใจ แค่งานทำมงเงินรักษามารดาไทย จะมอกน้องพรยอดใหญ่ พี่แจ็คในข้ามา เอดีน้องพร อย่าลืมว่าตอนนี้แม่ของเราป่วยเป็นโรคมะเร็งระยะสุดท้ายโรคความดันเบาหวานมาแทรกซ้อน เราหน้าที่ของความเป็นลูกจะต้องดูแลทุกวิถีทาง โบราณเขาบอกกันไว้แล้วว่าพระคุณแม่นั้นล้ำฟ้ามหาสมุทร พระคุณแม่นั้นสูงสุดมหาศาล พระคุณใดในล่าสุดทาทานใครจะปานแม่ฉันนั้นไม่มี เพียงจำเป็นจะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อเอาเงินมารักษาแม่ค่ะ พ่อเองก็ทราบดีอยู่แล้ว ว่าพี่เองจะต้องทำงานทุกวิถีทางเพื่อเอาเงินมารักษาแม่ก็ใช่สิ พี่เคยพาแม่ไปเดินตามตลาดไปบอกว่าหมอครับ ช่วยรักษาแม่ผมหน่อยเถอะครับ ผมไม่มีเงินผมไม่มีทองผมไม่มีปัญญาจะรักษาแม่ ช่วยรักษาแม่ผมเอาบุญสักคนนะครับ แล้วหมอบอกว่าไงกันพี่สอนชัย หมอบอกว่าทำไมมีเงินก็รักษาไม่ได้พี่อยากจะทราบจริงๆว่าจรรยาบรรณของการเป็นนายแพทย์นี่มันอยู่ตรงไหน จรรยาบรรณของการเป็นนายแพทย์มันอยู่ตรงไหนล่ะพี่เยิมอยู่ที่กระตังนะฮะ อยู่ที่อะไรนะอยู่ที่กระตัง แล้วถ้าไม่มีตังอ่ะถ้าไม่มีตังก็ท่องให้ขึ้นใจไว้เลยท่องว่าไงไหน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  โอ้อย่างนั้นใช่นี่กูพูดจริงๆนะการก่อนเรานี่นี่กูพูดได้มึงควังได้ตาแจ้งทำไมเหรอ วันนี้อย่าลืมนะพี่เยิมคุณเองกับผมนี่แหละจะต้องเดินทางออกจากบ้านไปหางานรับจ้างทำกันวันนี้เหรอเพื่อเอาเงินมารักษาแม่ นี่ชวนกูไปไหนก็ชวนไปหางานรับจ้างทำเว้อ กูนี่กูพูดกับมึงตรงๆเลยนะไอ้ซ่อนชัยทำไมเหรอถ้าพูดถึงเรื่องงานนี่กูเออรีหมดเลยนะมึง ถ้าพูดถึงเรื่องงานนี่เออรี่หมดแล้วเออรี่หมดแล้ว แทงปาล์มได้ไหมเฮ้ยเงยไม่ได้น้ำมืดนะ เก็บลูกร่วงใต้โคนแพ้หมดขั้น เก็บกาแฟได้หรือเปล่าแพ้หมดแดง ปอกมะพร้าวรับจ้างได้ไหมเว้อถ้าแต่กูให้เล็กขัดก็ซ้ายแย่มแล้วกูว่า กูไม่ทำนะเพราะกูเพิ่งไปแหล่หม้อพ่อปู่ดำผ่านหามา พ่อปู่ดำว่าไงพ่อปู่ดำว่าเยิมเอ้ยปีหกเจ็ดปีนี้มึงอย่าเพิ่งทำเลยนะเยิมถึงมึงทำก็ยังจนอยู่นั่นแหละแล้วปีหน้าล่ะมันคอยชินไปเองแหละปู่ดำว่า และเรื่องไรกูจะทำให้เหนื่อยกูละกูยอมจนแบบบายบายดีว่ากูจนเหนื่อยเหนื่อยแย่ โอ้โหเอ้ยกับพ่อเท้าว่ามัดกูจะยัดซะเท้าเลยเดียว เลี้ยงกูนั่นเรียกว่าเลี้ยงนกกรงหัวจุกแล้วมึง ดีกว่าเลี้ยงไก่แจ้แล้วกูจะบอกว่า ดีกว่าเลี้ยงไก่แจ้ยังไงพี่เยิ้มอ้าวมึงนึกเลยนะอ้าวมึงนึกเลยดีๆนะ ขนาดว่าพันโนพันนี้มึงนึกเลยเอานึกให้ตาแจ้ง นกกรงหัวจุกนี่กูท่ามมึงที่เอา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 ตัวละเท่าไรกูท่ามที่เอาตัวอย่างน้อยๆห้าร้อยบาทครับเออตอนนี้มันผิดกฎหมายแล้วแต่ซอโซ่ยาล่ากำลังแก้มาเตียวกำลังจะเปลี่ยนไหมให้มันถูกกฎหมายเพราะคนบ้านเราคนตายมันชอบเลี้ยงนกก็ใช่อะสิ เขากำลังจะแก้ใหม่อยู่ใช่แต่นี้แล้วมันนึกแลกูท่ามที่นกกรงหัวจุกย่างหน่อยๆตัวละเท่าไรอย่างน้อยๆห้าร้อยบาทครับเอ๊ ย่างหน่อยๆตัวหนึ่งห้าร้อย พอตัวหนึ่งห้าร้อยต้องซื้อกล้องลูพันสองให้มันซ้อยแล้วต้องซื้อหัวอาหารนะมากินต้องซื้อซ้อมมากินข้อโทษนะไส้น้ำผึ้งไม่หยัดนะหยัดโชกุนเนาะ หยัดสวนนายดำเนาะ สวนนายดำเออ คันนะว่ามันกินเสร็จแล้วมันขี้กินแล้วมันขี้กินแล้วมันขี้ว่าขี้ก็ออกเป็นภูเขาพอมันขี้เสร็จต้องล้างขี้ด้วยเว้อ กูให้กูกินอิ่มอิ่มเด้อทำไมกูไปขี้เองกูแหละ พอกูไม่ต้องล้างด้วยกูล้างเองด้วย <laughs> โอ้ยอย่างนั้นนะเหรอเออจริงๆนะกูนี่กูซื้อว่ากูไปดูหมอมา <coughs> แล้วกูซื้อว่าตอนนี้กูมีความสุขนะ มีความสุขเพราะอะไรพี่เยิ้มอ้าวกูซื้อว่าความจนของกูนี่ไม่ใช่เพิ่งมาเริ่มจนมากูนะ ไม่ใช่เพิ่งมาเริ่มจนมากูความจนของกูไม่ใช่จนธรรมดานะจ๊ะ จนอะไรความจนของคุณเนี่ยจนมรดกฮะ จนอะไรนะจนมรดก จนมรดกนี่ยังไงพี่เยิ้มความจนของกูทางมดมาเริ่มจากทวดของกูโนเป็นผู้สร้างขึ้นมา โทษกูไม่ความจนทางมดไปครอบครอง พอโทษกูตายปั๊บส่งต่อมาเป้ากู เป้ากูรับความจนต่อจากทวดส่งต่อมาพ่อกูพ่อกูรับความจนต่อจากเป้าส่งต่อมากู และนี่ถ้ากูรวยขึ้นละกูไม่ในละคนบรรพบุรุษกูวะ เว้ย เดือนสิบตายายจะไปรับเขาเขาจะมาแล้วปู่ย่าตายายแช่งกูหมดเลย <laughs> นี่คุณคิดอย่างนี้กูคิดแบบนี้เนี่ยกูถือว่ากูไม่ทำกูถือว่าด้านได้ไอออดประโยชน์ยาตากลากูอิ่มอะ โอ้อย่างนั้นเออกูถือว่ากูบายใจแล้วคนเมื่อกูก็มากันเอาตาโบราณเขาบอกไว้แล้วใช่ไหมคนเมื่อกูนี่กูบายใจนะแล้วกูไม่เครียดนะ ทำไมคุณไม่เครียดนะอ้าวมึงนึกเลยจ้ะคนทำสวนเรียนมีกระตั้งเป็นลานลานนั้นเว้ยไม่ใช่บายใจเหมือนกูไหม คนมีสวนทุเรียนมีเงินมีทองเขาร่ำรวยกันทุกคนแล้วคุณไม่สบายใจได้ไงคนมีเงินมีทองมันมีความสุขเว้ยสู้กูไม่ได้ไหม ทำไมเหรออ้าวมึงนึกพันนี้ตั้นนี่คนพอมีเรียนมามานะพอลมพัดสักทีเนี่ยนอนมือเกยหน้าผาอยู่นี่นี่ฮ่ากระดอกข้อกูระวังมดเล่าดอกมัง ฮ่ามาเว้นแท้ๆโอ้ยอากาศนี่ก็บ้าดอกข้อกูระวังมดต้องฉีดสารลาวดอกมัง เว้นนอนคิดอยู่แต่เรื่องทำสวนเรียนโนมามีความสุขไหมสู้กูก็ไม่ได้ทำไมเหรอกูให้ได้มอนสโลให้ได้ผ้าผวยสะพื้นได้ทำไมกูพอดกล่อมมันก็ลิ้นไปเลย ฝนจะตกขวาจะรองก็ไม่ต้องยกขึ้นถูราลมจะพัดกระเบื้องปลิวสักกี่แผ่นก็ไม่ต้องยกขึ้นถูราทำไมเหรอกระเบื้องวัดโน่ แกทอดทิ้นเปลี่ยนเองแกเลยอาจารย์มากแกทอดทิ้นเปลี่ยนเองเลยอย่าไปยุ่งกับแกจ้า อย่างนั้นเออคอยช่วยต้องงานเต้นดีเดียวอย่าไปเป็นทุกข์นะกูถือว่ากูบายใจที่ดินสักว่ามือก็ไม่มีวะไม่ความสุข โอ้คุณคิดอย่างนั้นเออกูถือว่าบายใจกูกูถือว่ากูยอมจนบันนี้แล้วกูบายใจแล้วกูมีความสุขที่สุดนะกูเพื่อว่าสมัยก่อนนู้นแต่ว่าตอนนี้กูเริ่มเป็นทุกข์แล้วศัตรูกูกำลังมาแล้ว ศัตรูของคุณคือใครเหรอทักษิณฮะ แล้วกูไปเป็นอะไรกับคุณทักษิณนะคุณทักษิณช่วยพัฒนาบ้านพัฒนาเมืองพัฒนาประเทศชาติ ให้ก้าวสู่อารยประเทศ ผมถามจริงๆคุณไปเกลียดอะไรคุณทักษิณเหรอไม่เกลียดมันยังไงอะกูเกลียดกูพูดตรงๆเลยทำไมเหรออ้าวมึงอย่าลืมนะ สมัยนั้นที่มาหาเสียงนายกอะ มันพูดทางไม่ดังๆเลยพูดว่าไงสี่ปีแต่ผมได้เป็นนายกผมจะทำให้คนจนสูญพันธุ์ไปจากประเทศไทยอย่างแน่นอน สี่ปีแต่ผมได้เป็นนายกผมจะทำให้คนจนสูญพันธุ์ไปจากประเทศไทยอย่างแน่นอนและนี่ถ้ามันยังอยู่ละทำไมมันไม่ยิงกูโยนจ้ะ แล้วทำไมจะต้องยิงคุณไม่ยิงกูมันจะสูญพันธุ์จนนะ กูบอกอยู่มากระเดียวนี่ว่าจนมรดกอยู่ฮะ โอ้อย่างนั้นเออจนตั้งบ้านพระบรมกูเนาะ อ๋อนี่คุณคิดอย่างนั้นใช่เอาจริงๆเนี่ยนี่กูพูดจริงๆนะกูนี่กูถือว่ากูจนพันนี้แต่กูบายใจ อ๋อคุณจนแต่คุณมีความสุขเออเขาเรียกว่าคนจนผู้ยิ่งใหญ่นะแล้วถามจริงๆพี่เยิ้มทำไมนี่คุณชอบกินเหล้าจังเลยเหรอ การกินเหล้านี่มันไม่ดีต่อสุขภาพพี่เยิ้มทำไมคุณถึงกินเหล้าเหรอโว้ยกูนี่ที่กูกินเหล้านี่กูพูดกับมึงตรงๆนะกูกินช่วยบ้านช่วยเมืองกูนะเนี่ย กินช่วยบ้านช่วยเมืองยังไงเหรออ้าวมึงอย่าลืมนะ ภาษีที่ได้มาจากลาวบุรีนี่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะเขาเรียกภาษีสุรุ่ยสุร่ายตรงนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มลาวออกมาจากบริษัทห้าสิบบาทมาขายร้อยหนึ่งภาษีครึ่งต่อครึ่งอีภาษีอีครึ่งนั้นพาไปพัฒนาประเทศพาไปทำกันนนพาไปจ่ายเงินเดือนในอำเภอผู้ใหญ่บ้านนั่นเลยภาษีได้มาจากลาวได้มาจากบุรี นั่งซื้อไม่อั้นเลยเที่ยงกูเด้อ อ๋ออย่างนั้นเออกูอ่านหนังสือเรา อ๋ออย่างนั้นเออเอามึงลองเล่พันนี้ก็ได้เอา มึงลองให้หมู่สิบห้าทาคามหมู่สิบหกรับรอลองงดค่ายแล้วสักเดือนนะทำไมเหรอถ้าเงินเดือนผู้ใหญ่จุกไม่ค้างแหละกูให้เตะหน้าเลย อ๋ออย่างนั้นเออถ้าเงินเดือนผู้ช่วยแอลไม่ขาดแหละกูให้ชัดปลายข้างเลยอะ อ๋ออย่างนั้นนะเออเชื่อกูตานั่นแหละภาษีเอาไปพัฒนาบ้านพัฒนาเมือง โอ้อย่างนั้นใช่ แล้ววันนี้คุณเองนั่นแหละจะต้องเดินทางไปกับผมแต่เยิ้มจะต้องไปกับพี่สอนชัยนะคะ ต้องเดินทางวันนี้ แหมนี่พากูไปทำงานแล้วก็ใช่สิโอ้โห นี่กูพูดจริงๆนะ นี่กูพูดจริงๆนะเรื่องงานนี่กูไม่ชอบทำเลยนะ แล้วทำไมคุณไม่ชอบทำงานคุณเป็นคนขี้เกียจขี้คร้านหรือเปล่ากูไม่ใช่คนขี้เกียจขี้คร้านแต่กูไม่ชอบทำงานกูเหนื่อยกูกูให้งานแหละกูเลี้ยนมากินเหนียวน้ำเทนั่น โอ้อย่างนั้นกูเลี้ยนกูกูมาทำได้ได้กี่ผักมากูเหนื่อยกู โอ้คุณเหนื่อยเออและนี่กูพูดจริงๆเลยนะทำไมอะเอาจ้ะกูนี่นะกูพูดกับมึงตรงๆผมถามคุณหน่อยเถิด ปาล์มของเรามีพอได้แทงพอมีพอได้ตัดขายทำไมคุณไม่เคยคิดช่วยเลยพี่เยิ้ม อ๋อนี่มึงลำเลอะบนคนก็กูแล้ว เนอะดักไง ปาล์มเรามีพอได้ทำทำไมคุณไม่เคยคิดช่วยเลยกูถามมึงจริงๆเธอไอ้ซ่อนเชยว่าปาล์มของมึงนี่ปาล์มใครอะก็ปาล์มของผม ใครเป็นผู้คิดแล้ววะผมคิดปลูกเองเหรอ ใครเป็นผู้ผู้ซื้อพันธุ์มาปลูกวะผมซื้อพันธุ์มาปลูกเองใครเป็นผู้ขุดหลุมปลูกวะ ผมขุดหลุมปลูกเองแล้วซอพอก้อมติดชื่อใครอะก็ติดชื่อผมแล้วข้อกูไม่มีสักเบงหนึ่งละ ให้กูทำส่วนเพื่อนแล้วกูจะทำไว้อะ นี่พอมึงพี่มึงเริ่มร้องไงละไอ้ทำไมพรตายแล้วตะเยิม พี่มึงเริ่มร้องไงแล้ว ให้กูทำส่วนมันแล้วกูจะทำไว้อะกูไม่ทำดอกกูซื้อว่ากูเนยกูนั่นกูเคลถ้าแต่ควันอันนี้อันเดียวก็พอได้ร้องเราไอ้แล้ว นี่คุณพกไม่ทิ้งเลยโอ้ควันอันนี้ก็กูอายิโนโมโตะเลยนะ ควันอันนี้ก็กูทำได้ทุกอย่างนะปลาควันสั้นต้อยปลายขายห้อยกูถ่ายกูทิมเครื่องแกงด้วยก็กู โอ้ยอย่างนั้นเออนี่พอดีว่าหมอเดียเขาเขียนจดหมายมาขอเพลงให้กูร้องเพลงสักเพลงวะ คุณร้องเพลงได้เดี๋ยวไปเยี่ยมโว้บ่ายบ่ายเนี่ยกูร้องได้ ในหน้าจอยังกี่คนเออใครอยากฟังเยี่ยมร้องเพลงในขอเสียงปรบมือดังๆสักสักทีที่ครับเออหน้าจอขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจดิ แล้วทำไมคุณใช้ให้เขาตบมือกูเช็คเลยเลยว่ายังกี่คนนะ แล้วถ้าเขากลับบ้านไปนอนกันหมดกูกลับเมื่อกี้ กูมาจะนั่งบ้าพูดอยู่แต่สวนไปแล้ว โอ้อย่างนั้นเออนี่กูจะร้องเป็นเพลงขึ้นมาสักหนึ่งผลงานเพลงว่าตัณหาพาวุ่น ตัณหานี่มันเป็นแบบไหนอะตัณหานี่โรอาร์ตเลยโรอาร์ตโรอาร์ตโรอาร์ต มีทุกคนไม่ทุกคนเอาจ้ะคันหน้าว่าผู้ช่วยแอลนี่พูดกับกูเสมอถ้านอนกับผู้หญิงแล้วต้องมากินกระท่อมท่าใหญ่นะวะ อะไรนะต้องกินกระท่อมท่าใหญ่เออถ้าท่อมกระท่อมท่าใหญ่กินแล้วก็ดอแข็งบ้าเลย ใครว่าใครว่าแบบนั้นผู้ช่วยแอลทำกันเลยจ้า โอ้ยอย่างนั้นนะแต่เยิ้มเออบอกกับกูด้วยเอามือเธอย้ำอยู่นิ้วแข็งบ้าไปเลยวะ โอ้ยอย่างนั้นเออดนตรีขึ้นเลยฮะตัณหาพาวุ่นขึ้นเลยจ้า วุ่นวายละมากมายตัณหา วุ่นวายละมากมายตัณหานะโอ้ยมนุษย์เกิดมา ไม่ว่าใครหนอ ตัณหาพระท่านว่าความอยากอิ่มท้องอิ่มปากแต่ความอยากยังไม่พอ ไม่สิ้นสุดนะเรื่องมนุษย์เรานี่ถลงกามโลกีเป็นสิ่งที่ลวงโลก ตกเป็นทาสเพราะความอาจตัวเดียว ทำงานตัวเป็นเกลียว <laughs> ใช่แล้วละผู้ช่วยแอว ทำไมอ่ะก็เพราะรูเยียวนั่นแหละเนาะ ทำไมอ่ะไม่กระตั้งกี่ตั้งทำไรมาได้หายไปเอาไอ้หมดเลยหายไม่หมดเลย โอ้อย่างนั้นเออ อนิจจังละวัฏสังขารา อนิจจังละวัฏสังขารานี่พระท่านเทศนาวายุบหนอพองหนอ โลกนี้ละไม่ใช่ดูถูกเนื้อระหว่างกระดูกเปรียบเหมือนบ่วงผูกคอ แม้แต่พระตบะต้องมาแตกมั่วโลกกี่ดีแหกตบะแตกยังลวงพอ เคยมีข่าวละคนเข้าเล่าลือ วันเหนือตายสันเดือ <laughs> ใช่แล้วล่ะผู้ใหญ่โจ ทำไมเอิงเพราะมันร้ายจริงเนาะเนื้อใต้สะดือนี่มันร้ายร้ายไม่เชื่อมทางพอตุ้ยเลยจ้า โอ้ยอย่างนั้นแอะ นับแปลกจริงก็ยิ่งแปลกใจจัง แปลกจริงนะยิ่งแปลกใจจังนะดูช่างมีมนต์ขลังนะกันมามากละเนาะ เนื้อเน่าเน่าก็แค่เท่าฝ่ามือเป็นหมื่นแสนยอมซื้อไปตามตื้อตามงอ มีแล้วไม่แคล้วหาใหม่บ้านเล็กบ้านใหญ่ไม่รู้จักพอ ชายเจ้าชู้ไม่รู้จบสิ้น ลงเหนือแวงเหนือเวล <laughs> แถมยังมิ่นลาวเนาะ โอ้ยอย่างนั้นเออแม่นแต่กูก็ชอบชอบถังแม่นแม่นไปนั่นแหละ นะบางคนก็อยู่จนแก่จนเฒ่า บางคนนะอยู่จนแก่จนเฒ่ายังอยากจะมีเมียสาวแล้วเฝ้าผ่านเนาผ่านนอ แก่แต่ว่าหัวใจมันยังสู้เป็นนกเขายังคูดูยังจับอยู่นอ บางรายนะหัวจีไว้ขาโอกและเหมือนกับมวยโดนนกไม่ถึงยกครองครอ บางคนเด็กหลอกจนหมดตัว รู้สึกได้ว่าชัว ก็เลือดแต่หัวกัดดอกพอแล้ว ไอ้ ไอ้ แล้วทำไมพูดจาหยาบคายอย่าตบเลยทอนฮกกูเลยนะนั่นน่ะ อย่าตบสอนทีร้อยแล้วก็เดือเอ้ย เรตบกูเลือดหมูก็เลือดปลาออบออนกันมัด เวนไปเลย นี่อย่าลืมพี่เยิ้มคุณเองจะต้องเดินทางไปกับผมวันนี้เหรอ เออ นี่กูถามมึงจริงๆจะต้องเดินทางออกจากบ้านนี้ไปเที่ยวห้างานทำก็ใช่อะสิ อย่าลืมว่า บ้านของเรานี่ก็จะต้องช่วยงานกันเรื่อยๆไปและถามจริงๆพี่เยิ้มคุณเคยมีครอบครัวบ้างหรือเปล่าเคยอะ คุณนั่นล่ะเคยมีเมียไหมเคยมีมาแล้วทางมดสามคน เคยมีมาแล้วสามคนสามคนเอาตาแต่กูว่ากูไม่ใช่คุยโมนะกูเมียกูกูได้มาทั้งหมดสามคนแล้วกูเลี้ยงได้ดีทั้งสามคนเลยอะ ได้ดียังไงทั้งสามคนได้ดีทีมไปได้ผัวไม่นู่นแหละอ้าวโอ้โหอย่างนั้น <laughs> ไปได้ผัวไม่ดีหมอทั้งสามคนเลย